โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำการเล่นปลาไหลไฟฟ้าคลั่งนะครับ เห็นอะไรไหมเนี่ย อันแรก สิ่งสำคัญที่วันนี้เราจะออกกัน โอเคครับ แล้วผมก็จะเล่นกับฟันนี่ยูนิคอร์นนะครับ เชิญมาหน่อยครับ โอเค เวลาเราจะเล่นนี่เซตปลาไหลไฟฟ้าคลั่งนะ ผมแนะนำเลย rune ตีเร็วเอา rune ตีเร็วไป แล้วก็นี่ เอา skill Challenger นี่ไปถึงจะเป็นการคลั่ง ส่วน skin เหรอ skin นี้ดีกว่า จะได้คลั่งใน
วันนี้
World Superman roaming และ kil'groth เป็นตำแหน่ง offlane แบกนะครับ
เหมือนมันเหงา
ดูดูดู มาแล้ว ปุ๊บปุ๊บดูดิเปิดเกมมาเอาเลยอะ เฮ้ยเวอร์เวอร์ ดูนี่ดิ
เอาเฮ้ย มันเอาฟอเรนมา สลับสลับสลับ
ไม่ต้องผมไหว เชื่อผมดิ ผมเอาคีย์เว็บนึงก่อน
อืม
อันนี้ก่อน
อืม
เฮ้ย อรุณดูดเลือดมา
พระเจ้ามันมาแล้วดูดิ
มาฟอร์เรนมา ฟอร์เรนมาดิ
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดี่ยวกับฟอร์เรนให้ดูเลย ตรงนี้เลย
เมดก็ไม่มาเติมด้วย
มา เอานกไหม
เทสตัวแล้ว
เอานกไหมครับน้องชาย ผมตีแต่นกแน่อุ้ยโดนล้านนกไม่เป็นไรขออนุญาตฆ่าเอาชีวิต นกหนึ่งตัวแรกหนึ่งชีวิต <coughs> หนีใหญ่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วข้างข้าง ข้างข้างข้าง มา มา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  เอาอีกตัวก็ได้นะแกนเดียวเองเฮ้ยผีมา
เฮ้ย
เกือบตาย ไม่ตายหรอก
แล้วมันนิดเดียวตรงไหนถ่ายไม่ไป
แต่ปลาไหลมันเอาอยู่ดูดิปลาไหลมันห้าวเกินอ่ะ เอ้ยปลาไหลตัวนี้มันเอาจังไง ดูดิอะไรไม่พร้อมไปไปบวกใหญ่เลย
ไม่ใช่
<coughs> อุ้ย โอ้โห
จะเข้าเพื่ออะไรเข้าไปตายในป้อมมัน
เข้าไปตายซะดีๆตัวหลังก็ได้ แปะ บอกแล้วปลาไหลเกมนี้มันเอา
เอาดิเอาดิพุ่งไปดิ
อุ้ย เอาดิแป๊บ ขี่มาแล้วดักหลังดักหน้าดักหลัง
ไม่ได้ไม่ได้
ใครว่าไม่ได้ถ้าใจเราสั่งมา อุ้ย จุก
นี่นี่นี่
สิวะสิวะ เราสิวะสิวะ
โอ้
ดูเรื่องกับป้อมแล้วกันเฮ้ยผีมา ขอขอ
ยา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 
อึ๊บเออมันโดนแล้วดันโดน สวนสวนสวน
สวนอะไรล่ะครับ ไปตายให้ก็ดีละ
ดีมากดีมาก ไม่ตายฟรีหรอก อยู่ไม่ได้หรอกไปดีกว่า
เฮ้ย
มามาดิ มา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 อะไร damage ผมกระจายผมปลาไหลไฟฟ้า นี่
บูม
นี่นี่อืม
บูมไข่ไม่ให้ไปเลย
อืม
ช้างก็ล้างเก่งนะ
วู้ฮู้ หมดอะ หมดแล้วเหรอ เหลือตัวอะไรวะฟอเรนเอาไม่ลงหรอเอาผมไม่ลงหรอก
ปึ๊บอ่าฮะ
ผมจะดูดเลือดเฮ้ย เลือดโอ้ นี่แหละเออดีแล้วผลักมันออกมาไม่ดูดเลือด นี่เลยนี่เลย เปิดเลย เลยไปกลัวใคร
มีอะไรอยู่ทางนี้
อะไรอะซุปไปโซนเลยโซนบนเลย ไม่ต้องแล้ว เรางานเร็ว
เอามวยดิ เอามวยดิ ไม่ชอบมวยเลย
สองตัวก็ไหว เอาเอ้ยมา มาดิมา มามามา มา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  เข้ายังไงไปเลย
ปุ๊บ
เอ้ยเอ้ย
อืมเอามันดี
ไม่ถึง ไม่ถึง
มันจะตายแล้ว
ขอโทษด้วยแล้วกัน มา เฮ้ยดีไป ตาย
เปิด skill สองดิ
ไม่ต้องอ่ะ มา มา มาได้หมดตอนเนี้ย ช้างอะไรไม่สนใจ ดูซุปดิศูนย์สามแต่น้อย assist สิบมา ผมไม่สนละ ดูดิผมไม่สนเลย ไม่สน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  ผมเกิดใหม่ได้แต่ป้อมมันงอกใหม่ไม่ได้ <coughs> ปลาไหลตัวนี้มันไม่กลัวใครอยู่แล้ว <laughs> เวอร์หายไปไหน โดนอะไรวะ
รอรวมหน่อย
ไม่สนใจมาดิน้องเฮ้ยมันมาแล้วผีมาผีมาผีมาสู้ไม่ได้โอ้ยไหวอะมันมา
ดูดิอย่างจอกเลย
ตกใจจริง ขอโทษครับพี่ผมผิดไปแล้วอย่าอย่าบวกอย่าบวก
ก็รอให้ไงเตะทำไม
หนีสุดชีวิตดันไฮยาเตะกลับมาโอเค
ไม่มีผมให้เตะ
เฮ้ยสานิทบอกเขาอย่าบวก
แล้วไหนบอกรอรวมอ่ะ
บอกเขาอย่าบวกนั่นไง น้องไม่ใช่ปลาไหลอะน้องทำแบบอุ้ย แพ้อีกแล้ว <laughs> สวย
มันก็ถ่ายสวย
<coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมได้หมด
ไปแล้วค่ะ ออกเรวฮานดีกว่า
ฮะ
เอ้ย ออกเกียวก้าเอ็ดดีกว่า โอ้โอ้
เฮ้ย โอ้โห ติดหิน โทษทีน้องชาย
ล็อกคิว
อะไรยึกยักยักโอ้ยมันจะเล็งช้างทำไมล่ะครับอู้
อืม อืม กลัว ไม่อยากกลัวกลัว
มาแล้ว มาแล้วพระเอก พระเอกมาโจรได้ เว้ย ป้อมแตก
ปุ๊บ เกิดเกิด
ใจเย็น การบ้านก่อน
เกิดไปดิ
การบ้านก่อนน้องชาย เอ้ยผมยิงกันเอ้ย อย่าพึ่ง กันกันแป๊บ
กูอวดล็อกคิวอ่ะ เฮ้ยขอเข้าบอก
มาดิ เฮ้ยตีไม่ได้
โอ้โห
เอาดิ
ไม่เหลี่ยมใช่ไหม เข้าบอกเข้าบอกเข้าบอก
ยี่เกือบแล้วน้อง
รออันติมาก่อนรออันติมา เออ
กี่วิอ่ะ
เอ้ย
โอ้ตั้งสิบวิ เดี๋ยวเล่นเลย
ได้มาแล้วมาจะมาแล้วจะมาแล้ว
โอ้ยหลังชนฝา โดดมาไม่รู้เรื่องนะ ตายคนเล่นต้องตาย
เอาดิ
ข้าง โอ้ย
มันออกลมเกาะไม่กลัวชุบไข่ไง
อุ้ย ก็มันเป็นช้างอ่ะ
ไอ้จริงด้วยลืมไปเลย มาดิไม่ไหวแล้วนะ
โดนต่อยกันเลยเอ้ย โอเค
ไม่ไหวแล้วนะ
โอเค มา มา อุ้ย สโลว์ไม่ได้ เราวิ่งเราวิ่งเราวิ่ง มา อุ้ย ตีอีกทีหนึ่งนะ ถอยถอยถอย โอ้ห้าสิบวิเกิด ไม่ทัน โอ้ย กลับมา ตึงมาก ตึงมาก
สี่เฮ้ยสี่สี่สิบสี่
สกอร์ยี่สิบหกต่อยี่สิบหกนะครับตอนนี้
ไปเลือดไปเลือด
อะไรอะไรซิวอะไร อุ้ย ซิวแรงเวอร์
วีรบุรุษ วีรบุรุษ
มาดิ มาดิ โอ้ซิวแรงเวอร์เลย เพราะไม่มีกันเวท
วีรบุรุษไปดิ
กายอากลับมาหาพ่อเร็ว
นั่นมีวีรบุรุษวีรบุรุษ
อะไรวีรบุรุษป้อมตีตายเหรอ ดูนี่ดิ เฮ้ยมันเป็นอะไรตีไม่เข้าเลย ดูดิ เฮ้ยเป็นไร
An enemy has been defeated.
ไม่อยากไปตีป้อมเฮ้ยไปตีป้อมสดปะทุกคนอยากเห็นปะ
An ally has been defeated.
ทุกคนอยากเห็นวีรบุรุษสงครามปะ อ๊บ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 
โอ้โห
ตีแทบไม่เข้า กลับเลยน้อง
กูกลับไปแล้วเฮ้ยกูกลับไปแล้ว
ผม ผมก็กลับเหมือนกัน ทำอะไร ลองตี ก็ลองตีดูไม่ได้เหรอน้อง
ปากดีเฉยเลย
อุ้ยตันหนาหนึ่ง เฮ้ยมา ค้างดิ
ซานิดโดดพื้น
มา อย่างน้อยก็แลกกับซิลไป ซุปเกิดโอเค มันไม่มีซิลแล้ว
เฮ้ยหกหกสิบหกอีกแล้ว
สามสามต่อสามสามอีกแล้วอะ ตึงเกิน อะไรใส่เขาอะ เฮ้ยขอแล้วกัน ซิลมาเดี๋ยวเดียวดิ งั้นตีเหรอ โอ้ซิลไม่กล้า ซิลไม่กล้ากับผมไงอุ้ยมาเป็นสิบปุ๊บ ทวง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  โอ้แพ้สิบวิซุปเกิดซุปอย่าอย่าเพิ่ง มันจะไม่จบแบบนี้อย่า เอ้ยคีบโอ้โหมาอีกแล้วอะ การคีบลาลาวิวเร็วนิดเดียวห้าวิ ไม่กี่วิเองเร็ว ออกไปมาแล้วมาแล้วพระเอกมาแล้ว
จบแล้วจบแล้วเฮ้ยเราวิ่งตาย เราวิ่งตายแล้วมึงจบได้
สวนนี่ครับรอไม่รอชาหรอก คีบไม่มี ไปแทงแทงป้อมเลย โอ้โหไม่ได้แล้วเกิด
โอ้โหใจเย็นพี่
ตีรักดีกว่า
เอานะเอานะเอานะ
โอ้โหจะตาย
เร็วเร็วเร็ว
คีบอย่างถึก คิกซี่ คิกซี่ไม่มาเลยโอ้ตีดักเร็วตีไม่เข้า มันรู้แน่เลย แย่แล้ว ตีไม่เข้าเลยอะ
พิกซี่เฮ้ยหิวคีบโคตรหิวคีบเลย
ไม่ไหว โอ้ใช้ทุกอย่างไปแล้วใช้ข้างใช้อะไรไป เอาซิก่อนนะ มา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 ดิ โอ้โหแพ้แล้ว โอเค ยอมแต่โดยดี เฮ้ยไม่ยอมเว้ย ตึงอะไรขนาดนี้เอออย่างน้อยมันเสียเวลาตีดับแป๊บนึง ผมไม่ตีด้วย สานิทไม่รอด รอดเอ้ยเล่นเกมมันโหดอะ
แล้วใครมันไปปากดีนี้
โอ้ยมันลืมเอาเปลี่ยนเป็นทอยอะ ไม่ทันแล้ว
ใครมันไปปากดี
แพ้อย่างสมเกียรติ ฮายาเตะลำคีไปเลย
ลามไปดิอันติไปดิ
ฮายาเตะขอร้อง คีบโอ้โห
แพ้อีกแล้วอ่ะเอาเอาตาที่ชนะดีลงตาที่แพ้